หลายคนมีจำนวนมากที่กู้เงิน พอเป็นเครดิตบูโรปั๊บจะเดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้นี่คือปัญหาใหญ่
รองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยปักธงสู้ศึกเลือกตั้ง ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้สมัครจังหวัดกระบี่ นายจิรเดช วรเพียรกุล รองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย และนางตัสนีม เจ๊ะตู กรรมการบริหารพรรค นำคณะเดินทางไปจังหวัดกระบี่ มอบนโยบายแนวทางการหาเสียง และมอบพวงมาลัยให้กำลังใจนายเตชิต ดำดี ผู้สมัครเขตหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง โดยนายเตชิตกล่าวว่านโยบายของพรรคไม่ว่าจะเป็นนโยบายบำนาญประชาชน สามพัน บาท ที่ดูแลผู้สูงอายุ นโยบายเรียนฟรีถึงปริญญาตรี สร้างความเท่าเทียมด้านการศึกษา นโยบายกองทุนคนตัวเล็ก ที่กู้เงินได้โดยไม่ดูเครดิตบูโร ล้วนแล้วเป็นนโยบายที่ดี สามารถทำได้จริง ซึ่งช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวกระบี่ดีขึ้น ซึ่งตนพร้อมที่จะสู้ศึกเอาชัยชนะมาให้พรรค ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชีย รายงาน
ที่ผมเป็นคนในพื้นที่ และก็คลุกคลีกับคนในพื้นที่จังหวัดกระบี่เขตหนึ่งมาตลอดตั้งแต่เริ่ม เรียนหนังสือป หนึ่ง จนกระทั่งปัจจุบันผมจะเป็นคนพื้นที่ในจังหวัดกระบี่รู้เรื่องรายละเอียดของพี่น้องคนตัวเล็กจังหวัดกระบี่ทั้งหมด คนกระบี่นะครับก่อน ตอนนี้เราเกิด โควิดนะครับหลังจากเราเกิดโควิดปั๊บ คนกระบี่ซึ่ง หลายคนมีจำนวนมากที่กู้เงินแล้วก็มีเครดิตบูโรทั้งหมดเลยพอเป็นเครดิตบูโรปั๊บจะเดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้นี่คือปัญหาใหญ่ แต่กองทุนคนตัวเล็กเนี่ยครับกองทุนตัวเล็กไม่เอาเครดิตบูโรมาเป็นตัวชี้วัดในการที่เราจะขับเคลื่อน นโยบายเล็กๆของเราที่ทำกู้ไว้แล้วคาไว้แล้วส่งก็ไม่ได้หยุดก็ไม่ได้แต่ถ้าไม่มี เครดิตบูโรมาเป็นตัวชี้วัดพวกเราก็สามารถที่จะกู้เงินและก็มาผลักดันกิจกรรมของเราที่คาคาอยู่ให้ดำเนินไปข้างหน้าได้ครับ
ทำให้ไม่ทำเอาพรรคไทยสร้างไทย
ทำให้ไม่ทำเอา ไทยสร้างไทยสร้างไทยสู้